สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox Map ยุคของไททันนะครับ ยุคของไคจูนั่นเอง ตอนนี้ผมกำลัง reset โลกนะ ก็แน่นอนว่าอย่างที่เห็นอยู่ว่าก็อดซิลล่าของเรา มัน error เนาะ ต้องการจัดการเล็กน้อย ตอนนี้โอ้โห นี่ก็อดซิลล่าเหรอเนี่ย ทำไมก็อดซิลล่าเป็นอย่างนี้อ้าว แป๊บนึงนะครับขาดการเชื่อมต่อ เล็กน้อยนะครับ ก็แน่นอนวันนี้มาเพื่อที่โดยเฉพาะ ก็อดซิลล่านะครับ โอเค โอ้โห เกมแบบ error เลยอะ ทำไงทีนี้ น่าจะมีปัญหานะครับตอนอัดคลิป ไม่นิดหน่อยนะฮะ ร้ายแรงเลยร้ายแรงเลย ตรงนี้ก็คือชิมูเนาะ ทุกคนคงรู้จักกันดีสาย gaming สายของ Godzilla King of มันเอ้ย Godzilla X ของ The New Empire นะครับ ก็คงจะรู้จักน้องเป็นพิเศษเลย แล้ววันนี้เราจะมาเล่น Godzilla ในร่าง Evo กัน จะเป็นยังไงนั้นก็ติดตามชมกันได้ครับ เมื่อกี้ผมตายไปแล้วครั้งหนึ่ง ก็แน่นอนครับว่ารหัสตอนนี้ Wi-Fi ตอนนี้ค่อนข้างอ่อนนะครับ ตอนเห็นว่ามีแค่2ขีด ก็เลยเป็นอุปสรรค ต่อการใช้งาน นี่ครับใครอยากเป็นร่วมสนุกใครอยากจะไปค้นหา ก็ติดตามดูคลิปนี้นะครับ ก็เล่นค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะ จะบัฟตัวละครตัวนี้ ไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ยบอกไว้ก่อน ยากอยู่นะยากอยู่ ผมเล่นมา ก็เล่นไปเฉยครับ แน่นอนว่าเล่นไปแบบสนุกสนุก เนาะไม่ได้เอาจริงจัง กดวิ่งนะครับ คือตอนนี้ แน่นอนเราจะบัฟเสียงไว้ก่อนนะ ผมสั่งลืมตาหลับตาด้วยแฮะ ลองที ภาพลืมตา แต่มันก็เป็นแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นร่างไอ้นี่ไปแล้วสีชมพู ฟุ้งฟิ้ง ไปแล้วนะครับแล้วก็มีครีบอะ ครีบแบบเหมือนปลาแล้วตอนเนี้ย จากที่เราเคยเห็นเป็นหนามเนาะเป็นหนามเป็นภูเขาอย่างนี้ตอนนี้มันกลายเป็น เหมือนไฟปะ รูปร่างเหมือนไฟนะครับก็อดซิลล่าเวอร์ชัน The New Empire นี้ครับรูปร่างเหมือนไฟแล้วก็ขนาดลำตัวก็ ค่อนข้างใหญ่นะครับ โมเดลแบบสวยมากอะ โมเดลแบบโอ้โหทำอย่างกับเหมือน ในหนังเลยนะครับแล้วก็วิ่งท่านี้เลยนะ เหนื่อยแฮกๆเหมือนกันจัด เหมือนกันอย่างกับแกะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้มาทำอะไรมาก ก็มาให้ รับชมกันหน่อยว่าเอ้ย เดี๋ยวศัตรูว่ะพวกเดียวกันว่ะเอาไงดีนะ เราตบไข่วะนะ ถ้าเราบัฟมันจะเป็นไง มองไม่เห็นว่าตบใครอยู่ ขึ้นไปดูหน่อย ดูสินายตบใครอยู่ นายตบกับตัวอะไรอยู่ ตบกับตัวอะไรอยู่แน่เลยเนี่ยดูจากสภาพแล้ว ไม่มีนะครับเอ้า หายไปแล้ว เฮ้ยก็อดซิลล่าจริงมันนี่ อ๋ออยู่นี่ครับ อ๋อตีกับก็อดซิลล่าด้วยกันเอง อ๋อนึกว่าตบอะไรกันอยู่ หลังห้องน้ำ เป็นก็อดซิลล่าร่างใหม่นะครับเป็นร่างอีโว แล้วก็ แต่ง modify มา นี่อาจจะเป็นร่างตัวต่อไปหลังจากที่ก็อดซิลล่าเริ่มไอ้นี่แล้ว โตเป็นอีกขั้นแล้ว แล้วก็แน่นอนครับก็คือพูดถึงก็อดซิลล่า ไม่แปลกใจว่าทำไมก็อดซิลล่าขนาดนี้มันถึง อันนี้ไม่ใช่แบบนี้นะครับคือเป็นโมเดลที่เขาดัดแปลงมานะครับ คือสามารถที่จะ โชว์เหลี่ยมได้ ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงทำได้นะ ตอนนี้ร่างผมกลายเป็นร่างอีโวเต็มที่แล้ว ร่างนี้สามารถเพิ่มเลือดได้ครับ ในการกดตรงบริเวณช่องนี้นะครับ มันจะเพิ่มเลือดแล้วก็ ทำ damage ค่อนข้างจะแรง อันนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับ เป็นท่าไม้ตายของก็อดซิลล่า ที่ ก็คือ ถ้าเรากด มันจะเพิ่มเลือดนะครับ เพิ่มเลือดไปด้วย แล้วก็สามารถนี่ด้วย ก็คือมันจะเพิ่ม damage ให้เราด้วย เป็นท่าไม้ตายของก็อดซิลล่าเลย แล้วก็ยังเหมือนกันครับ เตะต่อยก็ตามนี้เลยครับ พุ่ม นี่คือท่า แล้วก็ โทษ แล้วก็ แบบปุ๊บเลย มันปกติเลยนะครับ วิ่งกับปกติถ้าป้องกัน ซุปเปอร์ไซยา เฮ้ย มันป้องกันอย่างนี้อ่ะ อันนี้คือ พลังงานนะครับ ตรงนี้จะลดนะ ถ้าเราใช้พลังงานเกินนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ ปกติหมดเลย ปกติ โอเค ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีจ้า